ก็คือเปิดแอร์ได้แบบกลางวันนี่คือเปิดแอร์แบบฉ่ำเลย ไม่ต้องกลัวเปลืองเลยติด 5 กิโลวัตต์นี่คือแบบเหลือๆเลยค่ะสำหรับบ้านพักขนาดไซส์ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อปัทมวันศรีกานะคะ ชื่อเล่นชื่อปิ๊ก
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปารณีศรีกา ชื่อเล่นชื่อปังปังค่ะ
ได้ศึกษาข้อมูลมาก่อนนะคะ แล้วก็ทางธนาคารที่เขามีเรื่องของการปล่อยสินเชื่อค่ะ เขามีการแนะนำมาอีกทีนึงว่ามีบริษัทที่ให้บริการแล้วก็สามารถทำเรื่องกับผ่อนกับทางธนาคารได้ด้วยนะคะ ก็คือไม่ต้องใช้เงินเป็นก้อน เราสามารถผ่อนจ่ายเหมือนเอาค่าไฟอะค่ะ ไปจ่ายเป็นค่าติดตั้งโซลาร์เซลล์ได้
จริงค่ะ
ลดค่าไฟลงเนี่ยจาก 3,000 ถึง 3,500 ใช่ไหมคะ เดือนแรกเนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลยเหลืออยู่ประมาณ 900 บาท ลดลงไปเยอะมากๆ ก็คือตกใจแล้วก็มีการแชร์ไปให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็มีเพื่อนๆนี่สนใจที่แบบเข้ามาติดตั้ง อยากจะติดตั้งด้วยนะคะ แล้วก็พอเดือนถัดๆมาเนี่ยหน้าฝนเนี่ยค่าไฟมันก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยเพราะว่า แดดก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีฝนตกบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่าค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าไฟเนี่ยลดลงไปแบบมากกว่า 50% เลยอะค่ะ ก็คืออยากจะเห็นว่ามันผลิตไฟได้เท่าไหร่ แล้วก็แต่ละวันเนี่ยเราใช้ไปเท่าไหร่ ซึ่งก็ในจากแอปพลิเคชันที่ทาง Coolmax มีให้เราติดตั้งในโทรศัพท์นะคะ มันก็สามารถดูได้แบบเรียลไทม์เลย เราสามารถรู้ได้ว่าในบ้านของเราเนี่ยใช้ไฟอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น ตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าเวลาพวกเราเสียบปลั๊กกาน้ำร้อนทิ้งไว้ หรือเราเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นทิ้งไว้เนี่ย มันมีค่าไฟที่แบบมันพุ่งขึ้น แต่พอเราสามารถ track ได้จากแอปเนี่ย เราก็ตรงไหนที่มันเปิดอยู่เราก็สามารถรู้ว่าพอค่าไฟมันแบบพุ่งขึ้นเกินปกติ เราก็สามารถ ไปปิดได้ อันนี้ก็คือเป็นการช่วยเราประหยัดได้อีกทางนึงด้วยค่ะ นอกจากการใช้พลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์แล้ว แนะนำแน่นอนค่ะ เพราะว่าประหยัดแล้วก็เป็นพลังงานสะอาดนะคะ มีแนะนำไปแล้วด้วยนะคะ ก็มีเพื่อนมาติดตั้งตามไปแล้ว1คนนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆที่แบบเราเวลาเราแชร์ไปใน Facebook เงี้ยค่ะ ก็มีคนสนใจทักเข้ามาถามเยอะแยะเลย แล้วก็แนะนำไปว่ามันดียังไง แล้วขั้นตอนและวิธีการ ขออนุญาตวิธีการติดต่อสื่อสารกับทาง Coolmax เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็มีการแนะนำไปค่ะ
บอกเลยว่าดีมากๆเลยค่ะ
พอใจไหมคะ
พอใจมากค่ะ
ค่ะพอใจค่ะเพราะว่าก็มีเจ้าหน้าที่นะคะคอยอัปเดตเนาะแล้วก็เกิดถ้าเราเกิดมีติดขัดปัญหาไม่ว่าจะเป็นด้านทางเทคนิคหรือว่าในส่วนของอุปกรณ์นะคะก็สามารถติดต่อได้ทางเขามี Line Official ให้เราแอดเพื่อที่จะดูแลติดตามให้บริการหลังการขายนะคะ
โซลาร์เซลล์คือพลังไฟฟ้าจากแสงแดดค่ะ
อืม